สวัสดีครับนี่ก็พบกับบ่าวหยองครับ ของที่ร้านเอกอะไหล่ยนต์นะครับผมร้านมือผมเอง อยู่ที่สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม วันนี้มาหากินไก่ครับผม อ่าวันนี้ก็มาหาอะไรรถเนาะ นี่ครับเอารถคันห่างมาเฮ็ดครับ มาหาเรือเบิ้งอะไรมือสองมือสองครับ อะไรรถสองรถรถซิ่งก็ว่าไปครับ ตามหาเบิ้ง อันไหนถือใจก็เอาขึ้นรถกลับบ้านรถครับ สนใจติดต่อได้ครับผม ราคาเป็นกันเองครับ อันนี้ก็เป็นสเกิร์ตหนากันชนหนา ของหลากหลายยี่ห้อ ต่างๆครับผม แต่ว่าผมไม่ได้มาหาอะไรหรอกนี่ ผมจะมาหาต้นบกม่วงครับ ม่วงสายพันธุ์ สายพันธุ์ที่จะเอาไปปลูกอยู่สวนครับ ปลูกอยู่หน้าครับ พาไปเบิ่งกันเลยว่ากบม่วงนั้น เป็นเอาไปปลูกบ่ อันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านครับ เจ้าของร้านเอกอะไหล่ยนต์ครับโอ้ยสวัสดีครับเจ้าของร้าน โอ้ ครับผม วันนี้ก็ สิมาหาลักกบม่วงเนี่ยเด้อครับ
หลังเฮียนเลย
หลังเฮือนบ่ครับโอ้ครับนี่ครับ มากับพ่อนาคนนี้แหละครับเจ้าของร้านครับอย่าคิดว่าโจรเด้อครับหน้าตาคือโจรเหรอครับ นี่
ของเนี้ยคือโจรมันยังไง
ตู่ปลาครับ โอ้ไปสิว่าเจ้าของเป็นโจรเนาะเอ้ยบังปลาครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงปลาไว้ต้มครับ ก็ไม่ได้เลี้ยงไว้สวยงามหรอกครับเลี้ยงไว้ต้มครับ ข้างล่างนี่ก็โอ้เขาทาอยู่ครับพอต้มอยู่ แต่ ถ้าได้นอนเนี่ยคืนนี่ก็คือสิมดตูนี่แหละครับ พอดีบ่ได้นอนครับ อ่าหลานคนไงครับ หลายคนที่เคยพออยู่ในคลิปของบ่าวน้องวัชรกรนะครับ แกเคยมานี่เทื่อนึง นี่ครับข้างหลังก็เป็นกันชนมือสอง สนใจติดต่อได้ครับผม โอ้เดือกบ่ถือดอกว่าสิเอารุ่นใด ปี๊ดพูดนะ กกกแค่ โอ้ กกใหม่เพิ่นหลายครับ นี่ครับสายพันธุ์ม่วงที่ผมสิต้องการ นี่ช่วยแม่ลูกมัน อาทูอีทู โอ้หน่วยใหญ่อีหลีครับ โอ้มองปีที่แล้วเอง เด็กกินหน่วยเหรอครับเนี่ย อืมไงยังบ่เต็มที่แล้วนี่ นี่เป็นต้นมันครับ เสร็จไปหนึ่ง นี่ครับเบียร์มันที่ก็เพาะไว้ครับนี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้า เอ้ยหลายหลาย โอ้นี่ก็แก้วขมิ้นครับ แก้วขมิ้นเหลืองเออเฮ้อ โอ้ยปลูกพ่อข้าวได้กินน้อยครับ เฮ้ย สมัยมาเฮ็ดไอ้โกดังนี่ก็ยังบ่ทันได้กินน้อยครับปี ปีที่แล้ว นี่นะเพาะไว้ครับ เสร็จครับ อืมอาทูแน่นอนนี่ หนึ่งต้น สองต้น เสร็จหมดแล้วครับเนี่ย สายพันธุ์มือ โอ้คนมักปลูกต้นไม้ครับเจ้าของร้านเนี่ย อะไรนะ เจ้าของร้านนะ อืมสายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับครับ นะไปเบิ่งเลยครับ นี่พี่น้อง กกไงเลย ช่ำกิ่งเลยครับ เออ ยกไปทางกระถาง เสียคักๆแล้วเนี่ย โอ้ บางหลังลาเพิ่นมีหยังแหน่ โอ้ต้นคูนเหลืองเออ เหลืองอร่าม โอ้กล้วยไม้ จักพันหยังดอกบ่ฮู้จัก พันกล้วยไม้ สนใจแต่บกม่วงเหรอครับปลูกได้กินน้อย สนใจแวะมาได้ครับ อ่าอยู่ที่เส้นทางสุวรรณภูมิ ยโสธร กิโลเมตรที่สิบห้าครับจากสุวรรณภูมิมายโสธร เขาแวะมาเยี่ยมมาชมกันได้ครับเจ้าของร้านเป็นกันเองครับ กับหลากหลายอะไหล่ยนต์ บ่มีก็สั่งจองไว้ได้ครับ ติดต่อได้ทางผมก็ได้ครับผม ได้แล้วครับ สายพันธุ์บักม่วง จะขึ้นรถเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออลักของบักม่วงคนละบ่เนี่ย เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ อ่าพี่โฮม ได้บักม่วงแล้ว โอ้จักสายพันธุ์เด้อนี่ เต็มรถครับผม สิบกว่าต้นครับ จะหาพันธุ์แนวอื่นไปปลูกเกลือครับ โอ้ อาทูอีทูบ่ เนื้อสร้าง อาทูบ่เขาเอ่ยยังพันธุ์ยังนะ เกี่ยวขมิ้นแม่นไอ้หน่วยใหญ่ไหม พันธุ์ยังไงหน่วยม่วงๆไหม
ได้จักรพรรดิ
แดงจักรพรรดิ
แดงจักรพรรดิ
จักรพรรดิเออแดงจักรพรรดิ มีพันธุ์อื่นอีกวะ เสียรักกันหมดนี่ละ
มีอะไรแล้วมันมีผลมั้ง
เดี๋ยวปลูกไว้ข้างๆกับแม่นตัวนั้นเอาไปแล้ว ไก่แล้วยังพี่โฮม ไก่แล้วยัง ไก่แล้ววะโอ้ไก่เอื้อนละ เดี๋ยวกลับเพื่อนเลย ฝ่าวหน่อยเด้อ โอ้ฝ่าวกับเพื่อนแล้วเนี่ย ได้ก็ง่วงแล้ว อยากกับเพื่อนหน่อยเด้อเนี่ย <laughs> นี่ครับดัดแปลงครับใส่กระสุนหลังครับ มิซูบิชิ แปลงกระสุนเมียงบุญเนี่ย โอ้ลูกผสมครับ แต่ว่าสวยงามครับฟอร์ดวะเนี่ย โอ้กระสุนหลังฟอร์ดครับ ใส่กับมิซู งานดัดแปลงก็มาครับงานนี้ รับไปทุกอย่างครับคนไหนครับคือโฮมครับสร้างสีกับแมนครับ ดัดแปลงตกแต่งครับ โอ้ สวยงามเลย ปากคาแห้ง ดัดแปลงบดนครับ เพื่อที่ตัดขาแต่งขาเลยโอ้ <laughs> ห้ามขยมด้วย ขยมอาจจะลุดได้ เดี๋ยวใส่ทะเบียนครับ ใส่ทะเบียนดีข้างหลัง บตหนึ่งสามเจ็ดแปด ออกมาเร็ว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 กาแฟกาแฟกาแฟ กาแฟกาแฟกาแฟ นี่แม่มันครับแม่กาแฟครับ นี่ลูกครับลูกมีลูกครับผมจะเอากลับผม เอาไปเลี้ยงครับโอ้ยเป็นไง สีดำ ชาดำชาดำ เอาตัวผูครับ ไปกาแฟออกมา มึงอย่ากัดกูนะ ไปไปไป กาแฟกาแฟ แฟแฟ เอาไปกาแฟไม่ห่วงแล้วลูกมึงอ่ะกูจะเอากลับเพื่อน เอาไป นี่ครับ ได้แล้วหมาน้อย ได้แล้วครับหมาน้อย ฮะ ใส่ถุงเท้า โอ้หมาใส่ถุงเท้า ไอ้ซาดำ ไอ้ซาดำครับได้แล้วน้องเดีย ได้ซาดำแล้วน้องเดีย ขอเด้อ น้องเดีย ขอเด้อเนี่ย
ออกว่าไปซื้อหมา
เอ้ย น้องเดียเอาไปแล้วครับ น้องเดียหายแล้วครับ เอาไปแล้ว แฟ่แฟ่แฟ่ รอไปไหน อ้าวน้องยางเหรียญน้องเดียห่วงครับน้องเดียนะ
แม่หนึ่งแม่สอง
ใส่ซื้อหยังแฟ่หนึ่งแฟ่สองใส่ตัวไหน
อันนี้อันนี้เป็นลูกมัน
อันนี้ลูกมันเลย อันนี้ก็ลูกมันครับ อาซาดำอาซาดำ กัดนิ้วกัดเอง นับการเนี่ยนะมาซาดำ ใส่หมาใส่ถุงเท้า
จับก็ได้
จับอะไรวาย เอามามามาให้อุ้มเลย ปั๊บขึ้นรถเลยครับวันนี้ เอาขึ้นรถครับผม เอากลับแล้วครับ ได้หอดบกม่วงครับได้หอดหมา ไปแล้ว แม่มันหวงครับแม่มัน ไหนเอามาแล้วบ่ เย้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเอากลับเมืองเด้อแฟ่ เอาไปคู่นึงเลย เอาไปคู่หนึ่งเอาตัวเดียวพอ ไอ้ซาดำเนี่ยไอ้ซาดำ เนี่ยงานเลยแล้วปะเนี่ย เออเป็นตาเสียบใช่ปะ ครับผม เอาคลิปนี้ก็สิพ่อสำนีแหล้วครับ สิได้เวลากลับแล้วครับ กับร้านเอกอะไหล่ยนต์ครับสนใจติดต่อได้ครับผมซึ่ง บนกับเป็นเบอร์โทรครับ สนใจโทรสอบถามเลยครับ เจ้าของร้านเป็นกันเองครับ อยู่เป็น สุวรรณภูมิยโสธร แวะผ่านไปผ่านมาก็ จอดสอบถามหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับกับร้านเอกอะไหล่ยนต์ ครับผมสวัสดีครับ